มีแค่สามบวกหนึ่งก็ขายของได้ดีในโลกออนไลน์ หนึ่งเลยนะคะ คุณต้องอารมณ์ดีมีความสุขสนุกสนานทุกครั้งที่คุณเนี่ยอยู่ในสื่อของโลกออนไลน์ ไม่ว่าคุณจะออกหน้ากล้อง หรือคุณจะเขียนคอนเทนต์เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะว่าคนเนี่ยค่ะที่เขามองคุณเขาจะรับรู้ได้ถึงพลังงานดีๆ เมื่อวานเนี่ยก็มีลูกศิษย์คนหนึ่งนะคะ มาถามครูธัญถามว่า เอ๊ะครูและหนูพูดอยู่หน้ากล้องอะค่ะ หนูยิ้มหัวเราะ และเขาจะไม่มองว่าหนูบ้า เพราะคนที่บ้านเขามองว่าหนูแบบบ้าหรือเปล่ายิ้มอยู่คนเดียวพูดอยู่คนเดียวได้หัวเราะได้บอก no ยูต้องปรับความคิดตรงนี้ เวลาที่ยูพูดออกไปเนี่ยค่ะ มีคนหลังกล้องที่เขารอดูคุณเยอะแยะมากมาย ยกตัวอย่างให้ดูเลยนะทำไมเราถึงต้องยิ้มแย้มแจ่มใสอารมณ์ดี สมมติเนี่ยวันนี้เราเจอคนสองคน และคนแรกที่เราเจอปุ๊บนะ เจอครั้งแรกอะเขาแบบ คุณรู้สึกยังไงไม่ชอบเขาเลยอะแล้วคุณก็ตัดสินเขาไปแล้วว่าคนคนนี้เป็นคนไม่ดี ทั้งทั้งที่คุณยังไม่ได้คุยกับเขา ยังไม่ได้รู้เลยว่านิสัยลึกๆเขาเป็นคนยังไง แต่พอคุณไปเจอคนที่สอง อืมยิ้มแย้มแจ่มใสให้กับคุณ เจอพลังงานดีๆ คุณชอบเขาแล้ว คุณรักเขาแล้ว ทั้งๆที่คุณเนี่ยยังไม่ได้คุยกับเขาเลยค่ะ มันก็เหมือนกันค่ะ การที่เราเอาตัวเองออกมาอยู่ในโลกออนไลน์เนี่ยค่ะ มันทำให้คนเนี่ยเห็นคุณได้เยอะขึ้น ฉะนั้นนะคะ ทุกครั้งที่คุณออกมาอยู่ในสื่อโลกออนไลน์ จะเขียนคอนเทนต์ จะออกหน้ากล้อง จะไลฟ์ คุณต้องมีพลังงานดีๆค่ะ และคนดูเนี่ยเขาจะรักคุณ เขาจะชื่นชอบคุณนะคะสองเลยนะคะ คุณต้องออกมาให้ความรู้ให้ประโยชน์กับผู้คน ยิ่งคุณเนี่ยให้ประโยชน์กับผู้คนมากขึ้นเท่าไหร่นะคะ คุณก็จะได้รับโอกาสดีๆ มากขึ้นเท่านั้น และคุณก็จะได้เงินไหลเข้ามาในบัญชีคุณได้แบบง่าย ๆนะคะ คุณต้องเข้าใจก่อนว่าในยุคนี้การทำธุรกิจสมัยนี้เนี่ยค่ะ มันเป็นยุคที่เปลี่ยนแปลงไปแล้ว ยุคนี้คือการให้ความรู้ให้ประโยชน์กับผู้คนก่อน และคุณจะได้โอกาสดีๆ แต่ยุคก่อนสมัยก่อนนะคะ คุณจะเป็นเจ้าของธุรกิจได้ คุณต้องทำอะไร ต้องเปิดร้าน ต้องรอลูกค้ามา ลงทุนทำร้านจ่ายเงินเป็นหลักหมื่นหลักแสน กว่าจะมารอรับทุนคืน แต่ในยุคนี้มันไม่ใช่ มันไม่ใช่เลย แค่คุณออกมาให้ประโยชน์กับสังคม เอาความรู้ที่คุณมีเนี่ยค่ะ มาพูดมาบอกมาสื่อสารสร้างประโยชน์ให้กับผู้คนได้มากเท่าไหร่จำไว้เลยว่าคุณจะได้รับโอกาสดีๆ ได้รับเงินเข้าบัญชีคุณได้มากเท่านั้น ยิ่งให้ยิ่งได้ครูธัญเชื่อในคำนี้มากมายเลยนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้การเอาหน้าตัวเองออกกล้องเนี่ยมันไม่ต้องลงทุนอะไรเลย การสื่อสารเอาตัวเองออกกล้องการทำธุรกิจการมีหน้าร้านมันไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรเลย มันไม่ต้องใช้ลงเงินลงทุนอะไรที่แพงมากเลย อุปกรณ์ที่ต้องมีคือข้อที่สามค่ะ มือถือเครื่องเดียว ก็สามารถที่จะเป็นหน้าร้านของคุณได้แล้วนะคะเอามือถือเครื่องเดียวนะช่วงแรกยังไม่มีเงินทุนก็ไม่เป็นไรเสียงเนี่ยเราพูดได้เราก็พยายามเลี่ยงในที่ที่มีลมยังเป็นแบบเออเป็นที่ที่แบบเราสามารถถ่ายทอดได้อะไรได้นะคะแล้วก็ไปเรียนรู้ระบบการตัดต่อวิดีโอนะคะคุณสามารถที่จะแบบไปเรียนรู้ได้เดี๋ยวนี้ใน YouTube คุณก็เรียนรู้การตัดต่อการทำหน้าปกทำยังไงถ่ายภาพแบบไหนอย่างไรมันมีเรียนรู้ฟรีไปหมดเลยค่ะเห็นไหมการทำธุรกิจในยุคนี้การเปิดหน้าร้านมันใช้เงินที่ถูกมากๆเลยฉะนั้นนะคะวันนี้คุณทำธุรกิจอะไรอยู่เอาธุรกิจของคุณมาอยู่ในโลกออนไลน์ค่ะหรือว่าวันนี้คุณเป็นคนหนึ่งที่กำลังจะเริ่มต้นทำธุรกิจนะคะคุณน่ะ เริ่มต้นทำธุรกิจในโลกออนไลน์ไม่ต้องใช้ทุนเยอะทำแบบวิธีนี้นะคะแต่ถ้าไม่รู้ ติดตาม channel ของครูธัญไว้เพราะว่าครูธัญเนี่ยจะออกมาถ่ายทอดเคล็ดลับทุกอย่างที่ครูทำแล้วสำเร็จมาบอกให้ทุกคนฟังนะคะแล้วครูมีโบนัสนะคะอีกหนึ่งข้อที่คุณจะต้องมีเลยเฮ้ยวันนี้ฉันตัดสินใจแล้วว่าฉันจะเอาตัวเองฉันจะเปิดหน้าร้านตัวเองในโลกออนไลน์เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยอัดคลิปเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยทำเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยโพสต์เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเขียนคอนเทนต์เดี๋ยวค่อยไลฟ์วันสองวันอาทิตย์หนึ่งทำครั้งหนึ่งอย่าทำค่ะเพราะว่าทำแบบนี้ยังไงก็ไม่มี การสำเร็จเหมือนกันคุณเปิดหน้าร้านถ้าคุณไม่ขยันขายของคุณก็ขายไม่ได้แต่วันนี้ร้านของคุณมาอยู่ในโลกออนไลน์คุณต้องขยันเอาหน้าตัวเองออกมาอยู่หน้ากล้องมาสื่อสารให้คนเห็นคุณบ่อยมากที่สุดทำให้คนรู้จักคุณมากที่สุดสร้างประโยชน์ให้ผู้คนได้มากที่สุดและโอกาสและเงินจะไหลเข้ามาหาคุณค่ะเพียงแค่นี้นะคะสามบวกหนึ่งรับรองค่ะคุณสามารถขายดิบขายดีได้แน่นอนในโลกออนไลน์นะคะอยากเรียนวิธีการพูดอย่างไรพิมพ์คำว่าสนใจได้เลยนะคะครูธัญเปิดคอร์สสอนแล้วค่ะเป็น private ส่วนตัวนะคะเรียนหลักพันแต่สามารถสร้างรายรับได้หลักหมื่นหลักแสนหลักล้านเลยนะคะเรียนครั้งเดียวสร้างรายรับได้ตลอดชีวิตนะคะฝากกดติดตามครูธัญไว้ด้วยค่ะครูธัญสอนปั้นแบรนด์ กด See First ไว้นะคะครูธัญสอนปั้นแบรนด์